สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันยามเช้ากับช่อง ผลเจริญการเกษตรนะครับ เช้าวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ แม่วัวท้องนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับ ตีแบรนด์เรียบร้อยนะครับ พี แอนด์ ซี นะครับ number ศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับ วัว เอฟ หนึ่ง ซึ่ง ถือว่าสวยนะครับ หนาเลยนะครับ ดูนะครับ หางใหญ่ลึกมากเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้สถานะท้องนะครับ จะเข้าห้าเดือนนะครับ สี่เดือนกว่า ดูนะครับ ลึงนะครับ ความลึก ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเล่าความเป็นมานะครับ ก็คือซื้อมานะครับ ตั้งแต่ ปีหกสี่นะครับ กลางปีหกสี่ตอนอายุแปดเดือน ซึ่ง ตอนนั้น วัวราคาแพงนะครับ วัวราคาแพงได้มาเกือบ อ่า เกือบหกหมื่นนะครับ ห้าหมื่นกว่าตัวนี้ ห้าหมื่นกว่า แล้ววัวแค่ แปด อ่า แปดเดือนกว่านะครับ ย่างเก้าเดือน หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับ ผมใช้เวลาเลี้ยงมันมาสามปี นะครับ อ่า สามปี ก็น่าจะไปแล้วก็สามปีนะครับ สองปีกว่า อ่า สองปีกว่า กว่านะครับ จะผสมติดนะครับ ซึ่งผสม ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นวัวสาว เขาอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็คือ ผสมติดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้น คิดว่าวัวนะครับ น่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เรื่อง ทางเพศนะครับ สมบูรณ์เพศก็คือระบบสืบพันธุ์อะไรทั้งหลายนะครับ เพราะว่า เป็นวัวสาวแล้วก็เป็นบราหมันด้วยนะครับ บางตัวก็จะ กว่าจะ มีความสมบูรณ์ทางเพศที่แบบ เต็มที่ก็ใช้ระยะเวลาเกือบสามปีนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะมาบอกท่านใดที่ จะซื้อวัวนะครับ จะซื้อวัวนะครับ แนะนำให้ท่าน ซื้อเป็นแบบวัวแม่ลูกไปเลยนะครับ หรือวัวที่ติดท้องนะครับ ประกันท้องมาเลยดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อวัวสาวซึ่ง กว่าจะผสมติดนะครับ หรืออาจจะมีปัญหา ทางระบบสืบพันธุ์ได้นะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับ เสียเวลา ส่วนตัวนี้เราก็เลี้ยงมาจนผูกพันนะครับ เชื่องนะครับ เชื่อง เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตี โลโก้ แบรนด์เรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ส่งจดนะครับถ่ายรูปส่งจด ก็มี ลูกนะครับลูกวัว บางตัวนะครับตัวเมียที่แบบ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับโอ้ลึงนะครับเป็นลูกของ บี แอล นะครับ ลึงนี้สวยยาวเหมือนรังผึ้งนะครับ ลักษณะวัวทรงนี้นี่ รับรองเลยครับว่าการจ่ายลูกนี้เด็ดแน่นอนนี่นะครับ เห็นไหมครับ ชนเขาอยู่ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับผมมาถ่ายดูในส่วนของวัวที่ท้องนะครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศนะครับ อ่าซึ่งก็รอดูผลงานนะครับว่าจะออกมา แบบไหนนะครับถ้าดูจากแม่ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าลูกนะครับเราเป็นลูกของ เค เอฟ ด้วยสามหนึ่งด้วยนี่โอ้โห ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะครับว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับ กำหนดคลอดก็ประมาณสิงหานะครับกลางสิงหา ยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับผลเจริญการเกษตรวันนี้ผมมาอัปเดต ในส่วนของวัวท้องนะครับ ที แอน ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ